วันนี้เราก็จะพามาดูโรงทานประเทศอินเดียนะครับ นี่กระทะยักษ์ขนาดนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปเครื่องปรุงต่างๆนานานะครับคนให้เข้ากันตักใส่กระมัง พร้อมแจกนะครับนี่นะครับคนที่จะมารอกินเยอะมากเลย อันดับแรกนะครับเราก็เอาฟืนมาใส่ในเตาก่อนเลย นี่ฟืนท่อนเท่าตัวเลยนะครับโอ้โหยัดเข้าไปข้างในเติมน้ำเข้าไปในกระทะยักษ์อันนี้มันสำปะหลังนะครับตัดถุงตัดถุงโอ้โหใช้เยอะมากเลยนะครับ สำหรับคนที่มากินเนี่ยน่าจะเป็น100 คนเลยนะครับจับมาหั่นนะครับหั่นผ่าครึ่งนะครับจับใส่กระสอบเอาไว้เพื่อจะนำไปใส่กระทะอีกทีนึงครับอันนี้น่าจะเป็นผักกาดขาวนะครับโอ้โห ตักกันเป็น10 10 โลอย่างนี้เลยนะครับเอาใส่ถาดจับใส่หม้อใส่หม้อมารวมกันไว้เยอะๆนะครับโอ้โห นี่น่าจะกินได้ทั้งจังหวัดเลยนะครับนี่พอมาถึงปุ๊บเราก็ใส่เอาจับมาใส่กระทะยักษ์เลยนะครับพร้อมใส่น้ำไปโอ้ เยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ที่เห็นเขาแบกมานี่คือตะหลิวยักษ์นะครับโอ้โห ความยาวน่าจะเป็น 5-6 เมตรได้นะครับโอ้คนคนเดียวไม่ได้นะครับต้องทนกันช่วยหลายๆคนนะครับอันนี้ก็เป็นฝ่ายสนับสนุนฟักทองนะครับบรรจงปอกไปโอ้โหกองเท่าภูเขาเลยนะครับเยอะมากๆนี่ครับแล้วก็ใช้พลั่วอันสะอาดนี่ตักเข้าไป ตักเสร็จก็แบกกันไปใส่อ่างน้ำล้างหนึ่งนิดนึงนะครับล้างนิดนึงสาวเรียบร้อยนะครับเพื่อความสะอาดนะครับสาวเสร็จนี่ก็มาจัดการขิงต่อเลยนะครับเอาขิงใส่ครกยักษ์โอ้โหตำครับตำต้องตำ2คนนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นเหมือนเมืองยักษ์เลยนะครับพอจัดเสร็จปุ๊บก็ใส่ฟักทองไปในตะกร้าโอ้ยใส่ในกระทะนะครับจับโยนโยนไปนี่ฟักทองอันนี้น่าจะเป็นมันสำปะหลังนะครับนี่โรยผงปรุงรสนิดนึงโรยไปคนหน้าที่คนก็คนไปนะครับโอ้โหอยู่นี่อย่างก็พายเรือเลยนะครับเพราะว่ากระทะมันใหญ่จริงๆนะครับนี่ใส่ผักไปใส่ผักไปโยนไปโยนไปนี่ใส่มันสำปะหลังเข้าไปอีกโอ้โห ใส่ผักเข้าไปใส่มันสำปะหลังเข้าไปใส่ไปใส่ไปอันนี้ก็ผักนะครับน่าจะผักคะน้านะครับนี่โหหั่นมาอย่างสวยงามเลยนะครับใส่ขิงไปด้วยนี่ใส่นี่ใส่ไปอีกโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศนะครับพอใส่เสร็จทีนี้ก็คนคนคนนี่นะครับต้อง3คนช่วยกันนะครับโอ้โห นี่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสนะครับนี่น่าจะเป็นซอสปรุงรสของเขานะนี่ช่วยกัน3คน4คนนะครับนี้ก็เดือดแล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยอันนี้เหมือนกับหวานปุ๋ยเลยนะครับนี่โหใช้ปริมาณที่เยอะมากเลยนะครับพอประเทศเขาเนี่ยโหยากจนมากเลยนะครับคนที่มาขออาหารกินนี่เยอะมากเลยนะครับนี่พอจับเสร็จปุ๊บเราก็เอาถังมาถัง200 ลิตรอย่างนี้เลยนะครับโอ้พลาสติกอย่างนี้นะครับตักไปเลยนะครับขณะที่มันร้อนๆอยู่นะครับตักใส่ไปตักใส่ไปให้เต็มถังนะครับดูมีหลายถังมากเลยนะครับไอ้คนตักก็ตักไอ้คนเทก็เทนะครับโอ้โห พอเทเสร็จก็จับยกช่วยกันยกนะครับขึ้นมาอันนี้เราจะหันมาทำข้าวกันบ้างแล้วครับโอ้โห อันนี้ข้าวกับสาวน้ำออกนะครับโอ้อันนี้จะเป็นคนที่มากินนะครับโอ้โหอันนี้คนมาทั้งประเทศเลยมั้งครับนี่เราก็ตักเข้ามานะครับให้ช่วยคนละทานนะครับ ตักมาใส่ใส่ใส่น้ำให้กินโอ้โห ใส่เนื้อนิดน้ำหน่อยนึง